ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาแนะนำเครื่องวัดความดัน
สั่งมาจากไหนครับ
สั่งมาจาก Shopee ค่ะ
ราคา
ราคา 999 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง Shopee
999 หน้าตากล่องเป็นไง
ข้างในข้างหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อ Electronic Blue อะไรสักอย่าง Electronic Blue
BP ชัวร์
ใช่ค่ะ BP Sure ใช่
อ่า
<laughs> รับประกันสินค้า 5 ปีด้วยนะคะ
ใช่ที่สั่งเพราะว่ามันรับประกัน 5 ปี
รับประกันสินค้า 5 ปีด้วย
นี่แหละ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันด้านในนะคะ
ลองใช้
ออกมาเป็นลักษณะนี้ เกรดดูดีอยู่ ครับเปิดซิปเข้ามาด้านใน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดก่อน ด้านในเคสนะคะ หมดแล้ว จะมี ครับ อันแรกนะคะ คู่มือ การใช้งาน มีทั้งเป็น ภาษาไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษต่อมาในซองนี้อ๋อเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวเครื่องนะคะ
มาดูหน้าตาตัวเครื่องหน่อย
ตัวเครื่อง BP Sure ตัวนี้ค่ะ กดเปิดได้ไหมเอ่ย อ๋อ ยังนะคะ ด้านหลังต้องใส่ถ่านค่ะ ซึ่งเป็นความบังเอิญมาก <laughs> เรามีถ่าน
ถ่านเขาแถมมาเหอะ
ถ่านแถมมา อ่ะ เดี๋ยวแกะถ่าน ลองแกะถ่านใส่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นถ่านที่ชาร์จได้ใช่ไหม
แสดงว่านี่มันชาร์จแน่เลยเนี่ย
ใช่
ดูหน้าตาของเครื่อง ก็ นี่ใส่ถ่าน
ดูมาตรฐานอยู่นะคะ เป็นพลาสติกแข็ง เรียบร้อยนะคะ
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
เราใส่ถ่านแล้วจะมีเสียง
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ เวลาใส่ถ่านแล้วก็จะมีเสียงแบบนี้ขึ้นมานะคะงอ
กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ
กันนะ อ๋อ เครื่องเวลาเปิดเครื่องเครื่องจะสั่นแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงสั่นไหมเอ่ย
กด
การวัดผิดพลาด โปรดอ่านคู่มือ
ก็ยังไม่ใส่
อ๋อ
และทำการวัดใหม่ค่ะ
เครื่องเลย
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ก็คือการ
อันนี้ปิดเครื่องไปก่อนนะ
ถ้ากดเปิดปั๊บมันก็จะวัดทันที
ใช่
เราต้องปิดไว้
เท่ากับว่าเราจะต้องใส่สายก่อนใส่ยังไงอะ
ไม่ต้องถอดออกทั้งหมด
อ๋ออย่างนี้
เออ มัดอันนั้นให้เสียบเข้าไปก่อนแล้วก็มัด
อ่ะ เดี๋ยวเสียบสายนี้ก่อนนะคะ น่าจะเสียบตรงนี้เพราะว่า
มันมีแค่รูเดียวแค่นั้นเนี่ย
ใช่ที่เหลือก็จะเป็นรูชาร์จอยู่ทางนี้นะคะ อ่ะ
หันหน้าเครื่องออกมา
พอเสีย บแล้วนะคะ ไปฝั่งไหนอะฝั่งนี้
เอาลงเลยเออเอาลง
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ
ปึ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเครื่อง
ปิดให้แน่นก่อนดิปิดแน่นแล้วเหรอ
โอ้เราต้องแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ปิดให้มันสนิทดิ
โอ้นี่ก็สนิทแล้วนะ
สายมันต้องเออมั้งอย่างนั้นแหละมั้ง
ก็นี่ไงถูกต้องแล้ว
น่าจะคุมสายหรือเปล่า
อ่ะต่อมานะคะ เราจะกดเปิดเครื่องปึ๊บ
กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ
นี่ไม่ได้นั่ง แน่นไหม
แน่น
แน่นมากเลยอ่ะ
อู้ คือรัดเหมือนตอนที่แบบเราไปตรวจตามโรงพยาบาลเลยอะ
โอ้แน่นมากเลยอ่ะ
อารมณ์เดียวกับ
ไม่เรารัดแน่นไปไงมันต้องรัดหลวมๆหน่อย
ไม่แต่แบบ
มันรัดแรง
อารมณ์เดียวกับตอนไปโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวต้องแกะเอาแล้ววัดใหม่สัก3 รอบ
โอ้
เป็นไง
เอาแล้วเขาจะไม่บอกอะไรเราเลยเหรอ
เดี๋ยวดิมันยังไม่เสร็จ
ความดันช่วงบนเท่ากับ 110 ความดันช่วงล่างเท่ากับ 66 อัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับ 74 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก
เออ
ค่าความดันของคุณมีค่าดังนี้ปกติ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ดีอ่ะมีเสียงบอกเหมาะสำหรับคนแก่นะผมว่าคนแก่ใช้ดีเลย
ใช่ คือแบบเหมือนเราไม่ต้องมานั่งศึกษาว่าเฮ้ยความดัน
แกะแกะแล้วก็วัดใหม่แกะใหม่
เท่านี้คือเท่าไหร่ปกติดีหรือไม่อะไรเงี้ยแต่
ใช่ ไม่ต้องแน่นมาก
เออคือ
ตึงๆแค่พอตึงๆไม่ต้องแน่นมาก
อ่ะอันเนี้ยตึงแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะลองวัดใหม่นะคะ
ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ
หงายแขนขึ้น
ไม่ว่าเขา
วาง เออมันต้องหงาย
เออ โอ้ก็รัดเหมือนเดิมแหละ
เหรอเอา
ใช่เมื่อกี้คือหย่อนมากเลยนะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ166
110 บาท 166ช็อกตายพอดี
อ๋อ 110 110กับ77เหรอ
ใช่ คือ feel แบบรัดแขนเหมือนไปที่โรงพยาบาลเลย เดี๋ยวพี่ลองมา
ความดันช่วงบนเท่ากับ
อ่ะ
112 ความดันช่วงล่างเท่ากับ
ก็ สองเองมันเป็นจังหวะตื่นเต้นเลย
51 อัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับ
ก็เท่าเดิมอ่ะ 76
76 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก
อืม
แปะเป็นข้างซ้ายเปลี่ยนเป็นข้างซ้าย
ค่าความดันของคุณมีค่าดังนี้ปกติ
คืออะไรวะ
เอาออกปิดกดปิด
เออ อู้ดูดิ
ไหนมัน เออว่ะแดงเลย
เป็นจ้ำเลย
เครื่องค่อนข้างแรงนะ
กรุณานั่งในท่าที่ผ่อนคลาย
แรงแรงแรงมาก
เรากำลังเริ่มทำการวัดค่ะ
เวลาใช้ก็ระวังอย่ารัดแน่นจนเกินไป
ใช่ โอ้โดนไปสองรอบคือแบบช้ำเลยอะ แต่คนปกติไม่วัดข้างซ้ายนะ
ลองเฉย
โอ้โห ลองไหมพี่ลองวัดไหม
ๆไม่ลอง
เฮ้ยลองหน่อย นิ้วชา
ความดันช่วงบนเท่ากับ
ร้อย
108 ความดันช่วงล่างเท่ากับ
อืม
58 อัตราการเต้นของหัวใจเท่ากับ 75 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ค่าความดันของคุณมีค่าดังนี้ปกติ
ก็โอเคนะ ประมาณ3 ครั้งมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกันแค่หนึ่งแค่
ใช่ แบบ
เลข3ตัวหลังแค่นั้น
สองตัวอะ
1 2 3ประมาณนี้ไม่เกินนี้ นะก็ถือว่า
ถือว่าโอเคอยู่นะคะ
โอเค
ดีอะดีเลยแบบ
แต่ว่ามันแน่นไปนิดนึง
แต่ ดูแขน
นะครับ ดูดิแดง
อันนี้คือรัดสองรอบไงเราวัดสองรอบมันก็เลยแบบมันนิดนึง
นี่ไงเขาบอกวิธีอยู่
ใช่ถูกแล้ว
โอเค